ลุงตู่ขอโทษ
มาแล้ว
นานๆสักครั้งจะได้ฟังลุงตู่ขอโทษขอโทษใครขอโทษประชาชน
ใช่แต่ว่าคนก็ชื่นชมนะต้องยอมรับตามเนื้อผ้านะพอลุงตู่ออกมาขอโทษนะคะหลายคนก็ใจอ่อนละหลายคนก็บอกมีโมเมนต์แบบนี้ด้วย
นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใจอ่อนเลยฮะ
ขอบคุณค่ะท่านนายก
โอเค
<laughs> นี่ก็ฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนทั่วไปไงจากหลายๆคนที่ feedback มา
ฟังกี่คนนะ
ฮะ แต่ก็ฟังน้อยเนอะไม่กี่คนเอง
เอาเป็นว่าคำขอโทษออกจากปาก คนระดับลุงตู่ ฟังสักนิดหนึ่งขอโทษเรื่องอะไร
ค่ะ
ฟังคำขอโทษแล้วค่อยมาขยายความนะครับ
ไปฟังกันชัดๆนะคะพูดเมื่อวานนี้ขอโทษเมื่อวานนี้เชิญค่ะ
อะไรที่ยังไม่ ที่ทุกคนไม่สบายใจ ก็ขอโทษแล้วกันนะ ก็จะทำให้ดีที่สุดเพราะ พวกเราทุกคนนะตั้งใจไว้ทำอะไรทำเพื่อคนไทยทุกคน นะคนมันก็แน่นอนแหละต้องมีปัญหาแน่นอนเพราะคนจำนวนมาก แต่เราก็ไปเสียความรับผิดชอบไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องบริหารให้มันดีที่สุดนะเท่าที่สามารถทำได้ให้ดีที่สุด มีคำถามอะไรไหม ไม่มีนะอย่าถามเลย ถามมันก็มีปัญหาอีกเพราะว่าคนก็ไปตีความอย่างอื่นอีกนะผมถือว่าผมเล่าให้ฟังแล้วกัน
เอาละครับ นึกออกไหมครับคำขอโทษออกจากปากลุงตู่เมื่อวาน
ค่ะ
ขอโทษประชาชนเรื่องอะไร
ค่ะ
ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าคนไทยกำลังโกรธเรื่อง วัคซีน
ใช่ไปลงทะเบียนกันเยอะๆแล้ววัคซีนไม่พอฉีดพูดง่ายๆเลย
เอาละครับ
โมเมนต์ประมาณแบบนี้มันเกิดขึ้นทั่วประเทศ
เอาละครับ